แกะนะครับ โอ้โหแล้วชีวิตวนลูปอีกแล้วเหรอ50 เมตรเลยเหรอ นี่ก็ 2M แล้วอ่ะ ฮะ
แล้วตอนมันถูกคุณก็ไม่ยอมซื้อมาบิงอะ
เออผม
อะไรตอนที่เพชรดำขึ้น
ก็งงกับผมเหมือนกันไง
เออ เพชรดำลงก็ไม่ดึงไว้ไง
ผมมา2ใบเลยรอบนี้นะโคตรรวยนะครับ ไม่ก็ทำให้เขาไง
สภาพ
บางทีแบบแม่งเอฟเฟกต์มันก็มาไวจัดเลยอะหมดปุ๊บแม่งดีดปักเลยอะ
มานะครับ
โอ้
เพชรดำนะครับ1 กองเฮ้ยเพชรดำลงแล้วนะเดี๋ยวผมไปซื้อคนในขับดีกว่า
ไม่รู้ ยังไม่ตัดเหมือนเดิมอะเมื่อกี้เห็นตัดไปอยู่ร้าน
นะครับ
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัดไปเถอะกลัวตัง 2M เหมือนเดิมแหละเดี๋ยวก็ออก
อ่ะ
เช้ามาก็ออกแล้ว
นะ
อ่าเดี๋ยวหยุดมาก็อันนี้แล้ว
โอเคนะครับขอให้ได้วิ่งแล้วกัน ขอให้เป็นวันที่ดีใช่ไหม
ยัง
เฮ้ยอย่าบอกนะกูต้องไปวิ่งอีก
ไปอีกรอบนึงเลย
ไม่เอานะ
<laughs> นี่ไง TSG
อ่ะนะครับ
N อุ้ยสวยอยู่นะ
ลงไปลูกพ่อ
ยังไม่ได้ทำเลยสักเฟส
โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับ เฮ้ยจะมาตลาดอุ้ยชิ้นนี้อู้กูต้องไปวิ่งอีก คนไอซี
หืม
ต้องไปวิ่งด้วยมาช่วยกันหน่อย
วิ่งอะไรอ่ะ
นี่แหละ คาริโต้ <laughs> มันลงไปวิ่งไปแล้วนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเราต้องมาเจออะไรวะเนี่ยนะหมดตลาดเลยมีใครมีไหม
เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยว
ชิ้นที่1 นะครับ
มา
เดี๋ยวเราไปวิ่งก่อนแล้วกัน ก็มาต่อกัน
วิ่งไปโรงพยาบาลแต่เช้า
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเราไม่น่าเราเผลอทำตัวไปวิ่งเลยนะครับ เออเนี่ยเอาจริง
เหลือสามตัว
ถรำ
อ๋อ
<laughs> เออจริงๆผมมีตัวเด็กนะครับ
กดตัวเด็กมันโดนนิกอยู่
เต็มกราฟนะ เนี่ย ตัวเด็กผมมีนะชิ้นที่3ชิ้นหนึ่งนะ ส่วนชิ้นที่5เดี๋ยวเราเข้าไปวิ่งเอาวิ่งชิ้นที่1แล้วกันนี่ เผื่อออกรอบแรกจริงๆก็มีเนี่ยนะ กูมาเตอร์มอส ไหนอะ นี่เห็นไหม
มัน เป็นแคบของมัน
เปิดให้7วันนะครับ เนี่ยเปิดให้7วันเนี่ยโอ้โหแลกกัน โอ้ ไม่ต้องไปวิ่งยากนะครับ
ไม่ออกเร็วอ่ะ
เฮ้ยโอเครู้เรื่องคุณโอเจ๋วเลย มามันจะชี้ชะตาของคุณกับผมแหละนะ
เฮ้ย ตัว
โอ้โหคุณโอมันใช้แค่4นะครับ
ไม่ได้
เสียดายเนาะ
ปั๊บ
ไม่ได้
เอ้ยยังไม่ลงอีก โอ้ลงแล้วคุณโอ โอ้โหสปอยเลอร์หน้า
เฮ้ย
มีราคานี่หว่า <laughs> กูจะตกใจทำไมล่ะ
นี่ไง ไฟท้าย
เฮ้ย
ฮะ
อ่าไปท้าย
ไฟท้ายซิวอะ
อะไรนะ 5M น่ะนะ
เลิกไปเลย
เราได้สปอยเลอร์หน้านะครับกำไรอยู่นะครับ